ไม่ test บนถนนหลวงนะฮะ อย่าไปถ่ายถนนหลวงนะฮะ
อ่าตอนนี้นะครับเราไม่ได้วิ่งอยู่บนถนนหลวงนะครับ
ถนนปิดถนนปิด
อ่าตอนนี้ถนนปิดอยู่
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอไม่มีรถกัน
อ่านะครับ
เที่ยงคืนกว่า
เอาออกมาขับยืดเส้นยืดสายนิดนึงนะครับ
เนี่ย
ขับโดยน้าแจ่มเอง
เฮ้ยใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้
ให้เสียงภาษาไทยโดยโอมไวเวอร์
ใครก็ไม่รู้
นะครับ อ่า จี เค บ้าพลังวิ่งได้แล้วนะครับ ผม
low boost low boost ไป
อ่า low boost ก่อนที่อ่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณบาร์สามนะครับมองไม่เห็นกล้องมันไม่ดีไม่เปลี่ยนเป็นไมโครเจน
เดี๋ยวนี้ทุกอย่างโอเคป่ะ
ตอนนี้นะครับ หน้าปัดทุกอย่างใช้ได้หมด ยกเว้น Defi หกตัวเดิมไฟหน้า แอร์ แล้วก็ความเร็วไม่มีนะครับก็ดูเอา feel แล้วกัน อ่านะครับ
อย่าลืมนะครับ ขับรถ รถต้องโล่งนะ รถต้องโล่งนะ
คือถ้าจะลองรถเนี่ยรถต้องโล่งแต่ฝนตกไอสัตว์
ต้องไม่มีรถนะอ่ะลองดู
อ่านะครับดูกันพอขำๆแล้วกันนะ
วันรอบไป
อ่า เค ยี่สิบสี่เทอร์โบตุ๊ดติ๋วก็ของเจ้า เย็ดมากเย็ดแต่แม่โด ต้องบอกตรงๆนะครับ
สุดเกียร์สี่แล้วเมื่อกี้
สุดเกียร์สี่หัวกูเนี่ยไม่ได้ปิดกระจกด้วยพี่ยุ่งไปหมดอ่ะอย่าไปสนใจเรื่องผม
ดูมันรอบเมื่อกี้นะ
แต่ต้องบอกเลยว่า
ได้ดูมันรอบปะเนี่ยได้ถ่ายมันรอบป่ะ
เอ่อน่าจะถ่ายนะแต่ว่าดู feel รวมๆเย็ดตะแม่โด
ฟิวรวมจะดูออกเหรอ
เอ่อเอาเป็นว่า สุดตีนแล้วกันนะ อันนี้อยู่ในช่วง step หวานเย็นก่อนเนาะคันนี้เอามาให้ชมก่อน ฝนก็ตกไฟก็ไม่ติด เย็ดแม่ครบทุกรสชาติจริงๆ
โอ้เที่ยงคืนตีหนึ่งจะมีรถมาอยู่วะ เมื่อกัน
อ่า นะครับถนนหลวงนะครับมีเราอยู่คันเดียวรอรถมาเราจะเอาลงพื้น อ่าโอเค ควันอย่าไปสนใจเรื่องควันนะ เพราะว่ารถยังไม่เรียบร้อย
วันค้างวันค้าง
อ่า
เมื่อกี้ได้ถ่ายไหมเนี่ยวันรอบเนี่ย
ถ่ายดิ
ตอนไหนสามสี่ได้ถ่ายเปล่า
เอ่อเดี๋ยวเอาใหม่ยังมีอีกหลายหลาย test นะครับเมื่อกี้ test แรก ตอนนี้คนดูเรามีอยู่หกร้อยเก้าสิบสี่คนนะครับ
อย่าลืมนะครับจะลองรถต้องเป็นถนนปิดนะฮะ
อ่าใช่ อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น
หนึ่ง ถนนปิดแล้วก็ ต้องเป็นถนนที่ไม่มีรถเลยอ่ะ
ใช่ นะครับ
อย่างเงี้ยตีหนึ่งเงี้ยจะไม่มีรถเลย
สองสามทุ่มก็ไปดูหนังฟังเพลงก่อนนะครับอย่าเพิ่งมาเทส
ครับเพราะว่าอย่าให้คนเขามาด่า
ไม่ดีไม่ดี
รถแต่งได้นะครับ ใครจะไป test รถ จะไปลองอะไรเงี้ยไปเลยที่ที่มันไม่มีรถอ่ะ
นะครับวงการรถซิ่งมันจะได้น่าอยู่นะอย่าให้ชาวบ้านเขาด่าพ่อล่อแม่กันไม่ดี
นะฮะ ใช่ ถ่ายนี่ถ่ายเกตนี่ถ่ายตรงเกตนี่
อ่านะครับตอนนี้
อย่าไปถ่ายถนน
อ่าเราก็ดูไปก่อนนะครับอะไรสวยๆงามๆนะ
รถเยอะๆอย่างเงี้ยอย่าไปวิ่ง อย่างเงี้ยผมจะขับมาเนี่ยเวลาผมจะลองรถเนี่ยไปนู่นเลยนู่นยายแม่ชานเมืองอ่ะ
ครับ
เกิดเรื่องอะไรมันก็เดือดร้อนเป็นคนเดียว
ใช่
เขาจะได้ไม่ว่าเรากัน ไม่ใช่บอกโหเทสรถไปแม่ง ถนนรถเยอะๆมีปัญหาโดนชาวบ้านชาวช่องเข้ามาเขาก็หาว่ารถซิ่งไม่ดี ครับ เดี๋ยวขอจับตรงที่ ความเร็วมันไม่ขึ้นนะเดี๋ยวจับที่วัดรอบดู
อ่า ครับ ใครจะหวังว่าความเร็วเท่าไหร่อันนี้ไปเดาๆกันก่อนนะตอนนี้ยังไม่มีให้ดูนะครับงบหมด
ยางเรเดียลสบายสบายชิวๆ
step ใช้งาน นะครับใช้งานตอนคืนเพราะกลางวันแม่งไม่มีแอร์นะใช้ไม่ได้
นี่ดิแอร์เดี๋ยวดิยังไม่เติมน้ำยา
ยังไม่เสร็จไงยังไม่เสร็จไงตอนนี้ เพราะ step นะจำแอร์ต้องเย็นแต่ต้องดังนะครับ ใช่ไหมตอนนี้แอร์ไม่มีแต่ก็ไม่ดังด้วยอย่าอย่าเพิ่งลอง อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะดูที่รอบนะครับอันนี้ไมค์ตัวนี้เนี่ยรอบมันสุด peak ที่เออมันมีถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะเผื่อใครมองไม่เห็นนะครับสุดนั่นคือ หมื่นหนึ่ง เย็นแม่โดพูดเลยนะครับ สัญญาณไข่พูดเลย อ่า
อ๋อยัง
อันนี้ก็หวานเย็นเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะ step เบาๆเมื่อกี้สุดเกียร์สี่แล้วนะไม่ได้มองถนนเลยเมื่อกี้กลัวหลุดจากวัดรอบเดี๋ยวต้องถ่ายใหม่เสียว
สุด สุดเกียร์สี่แล้วอ่ะ <laughs>
อ่านะครับ
โอเคตามนั้น
อ่า
สวัสดี
สวัสดีนะครับเดี๋ยวไว้มา step ต่อไปเดี๋ยวเอามาให้ชมกันล่วงหน้าโอเค อ้าวเพิ่งมาจอยสวัสดีตอนเพิ่งมาจอยยังไง
เมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยว่ารอบเห็นไหมเนี่ย
เห็นดิ
เห็นเหรอ
เห็นแต่มันอาจจะไม่เห็นเลขไงเพราะมันสั่นไงแต่ให้รู้ว่าสุดที่หมื่นหนึ่งอ่ะนะแต่จะมีถึงไหนก็ไปดูดูเอาวัดวัดดู
มันสับเกียร์ไม่ทันจริงๆนะ
มันไม่ทันเลย
สับไม่ทันจริงๆอ่ะ
แต่ตอนนี้เมาควันแล้วเนี่ย เปิดกระจกเนี่ย เนี่ย
อะไร แล้วความเร็วกูไปไหนเนี่ย
ไม่มีไง
ฮะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เนี่ยมีความเร็ว นะครับ อย่าลืมนะฮะ
แต่คิดว่าเมื่อกี้ต้องมีรวมๆสองร้อยห้าสิบต้องมีนะ
เฮ้ยบ้าเพิ่งเกียร์สี่สุดเกียร์สี่
เฮ้ยเอาเกียร์สี่สองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบนะ
เมื่อกี้สุดเกียร์สี่
สองร้อยสามสิบแล้วกันครับแก้ไขตัวเลขใหม่ต้องมีเมื่อกี้
อย่าลืมนะครับ test ใน test แบบนี้นะฮะถนนเนี่ยไม่มีรถนะครับ อันนี้ฝากเลยนะอันนี้ผมถ่ายทุกครั้งเนี่ยฝากทุกครั้งนะ อย่าแบบห้าว บูทบาร์สอง เนี่ยมันต้องอยู่อย่างนี้จับอย่างนี้ได้ไหม
หืม
จับอย่างนี้ได้ไหม
จะพยายาม
ฮะ
อ่ะ
อ่า
โอเคนะครับ
อย่างนี้ได้ไหม
เดี๋ยวพอแม่งดึงหลังหงายมันก็จะไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะอ่ะพยายามดูนะครับ
อ่ามึงก็จับกับพวงมาลัยดิ
อ่ะโอเคครับ
มึงต้องเอามือจับพวงมาลัยไว้เออ
อ่ะโอเคโอเค โอ้ยแม่เจ้าโอ้ย เย็ดแค่
สุดเกียร์สี่พอ
โอเคครับแม่ โอ้โหบรรยายไม่ถูกเลยครับ ท่าเนี่ยไม่เหมาะกับการนั่งรถเกียร์สี่สุดในเครื่องนี้เลยนะ
โอเคนะครับ ตามนั้น
ถ้าใคร
พอแล้ว
ใครเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำถ่ายทำเมื่อกี้นี่จะฮามากเลยนะครับท่าถ่ายกับท่าขับเนี่ย
โอเค
โอเค
พอแล้ว
บ๊ายบาย